โพสต์ความในใจ โฮริ ชิออน ไอดอลสาวถึง ชนาธิป หลังย้ายกลับไทย ถือเป็นข่าวใหญ่ในวงการลูกหนังประเทศญี่ปุ่นสำหรับการตัดสินใจย้ายกลับมาค้าแข้งในบ้านเกิดของชนาธิป สรงกระสินธ์ดาวเตะทีมชาติไทยสังกัดคาวาซากิฟรอนตาเล่สโมสรในศึกเจลีกญี่ปุ่น โดยมิดฟิลด์ร่างเล็กวัย 29 ปีตัดสินใจอำลาต้นสังกัดก่อนเลือกย้ายซบบีจีปทุมยูไนเต็ดในศึกไทยลีกซึ่งแน่นอนหนึ่งในคนที่ผิดหวังกับเรื่องนี้ก็คือโฮริ ชิออนไอดอลสาวสุดน่ารักจากวง NMB 48 ที่ถือเป็นแฟนคลับตัวยงของแข้งทีมชาติไทย ซึ่งหลังเธอได้ทราบข่าวก็ได้โพสต์ภาพในอินสตาแกรมรวมถึงทวิตข้อความลงในโลกออนไลน์ว่าชนาธิปจากไปแบบไม่คาดคิดเขาสร้างผลงานทั้งกับคอนซาโดเล่และฟรอนตาเล่หวังว่าจะได้พบกับคุณในเกมลูกหนังในอนาคต การเล่นของคุณช่างน่าตื่นเต้นคุณแสดงให้ฉันเห็นมากมายหลายครั้งในญี่ปุ่นขอบคุณมาก มันเหมือนกับละครเรื่องหนึ่ง และหวังว่าจะได้ดูมันอีกครั้งคุณจะเป็นที่รักของฉันเสมอข้อความจากในทวิตเตอร์ขณะที่ใน IG ก็เป็นการเขียนข้อความภาษาไทย สำหรับโฮริ ชิออนนักร้องสาวเกิดที่เกาะฮอกไกโดและชื่นชอบเกมลูกหนังเป็นอย่างมาก โดยติดตามเชียร์ทีมบ้านเกิดฮอกไกโดคอนซาโดเล่ซัปโปโรมาตลอดที่สำคัญคือชื่นชอบเจ ชนาธิป สรงกระสินธ์เป็นอย่างมาก โดยยกให้เป็นนักเตะขวัญใจเบอร์หนึ่งของเธอเลยทีเดียว